ลองนึกภาพดูสิครับถ้าคุณตื่นขึ้นมาครึ่งคืนแล้ว ลืมเลือนไปหมดว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้าง หรือเมื่อคุยกับเพื่อนเก่ากลับจำหน้าเขาไม่ได้เลยแค่คิดก็หนาวตกใจแล้ว ใช่ไหมล่ะ นี่แหละคือความจริงที่เต๊ะ ศตวรรษอดีตพระเอก และนักร้องดังในยุค เก้าสิบ กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ทำให้แฟนคลับและคนในวงการบันเทิงต่างส่งความห่วงใยกันอย่างล้นหลาม แฟนๆ มากมายได้แห่แสดงความเป็นห่วง และส่งพลังบวกให้กับเต๊ะ ศตวรรษ ผู้เป็นไอคอนในใจใครหลายคนที่เผยเรื่องสุขภาพของตัวเองออกมาผ่านโซเชียลมีเดียโดยโพสต์ภาพและข้อความที่เปิดเผยว่าอาการป่วยนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเขาเป็นอย่างมาก สร้างความวิตกกังวลให้กับผู้คนรอบข้างไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจคือเต๊ะได้เล่าถึงเรื่องราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่แสดงความแข็งแรงและความเชื่อมั่นในตัวเองเขาบอกว่าอยู่ดีๆก็จำหน้าคนไม่ได้ อยู่ดีๆก็นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร อยู่ดีๆก็ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าทำอะไรมา อาการแบบนี้เป็นมาสักพัก ซึ่งอาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่สำหรับคนที่เคยเป็นคนนึกเร็วคิดไวมันคงทำให้รู้สึกสับสน และท้อแท้ไปไม่น้อยแต่เฮ้ยจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากอะไรล่ะ และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเพราะความเครียดในชีวิตอาจเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดปัญหาสุขภาพแบบนี้ได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่ ณที่กำลังอ่านอยู่ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าอาการลืมเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องปกติของวัยแต่ยังเกี่ยวข้องกับสุขภาพสมองที่อาจเกิดจากความเครียดสะสมโรคบางอย่างหรือแม้แต่ปัจจัยทางพันธุกรรมลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆอย่างคนที่ทำงานหนักจนนอนไม่หลับแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นลืมไปว่าวันก่อนนัดใครบ้างมันก็คล้ายๆกันนี่แหละ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปครับเพราะเมื่อสองเดือนก่อนเต๊ะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ใจสลายอีกครั้งเขาบอกว่ามันก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่คิดว่าช่างแม่มไปแล้วปล่อยไปอะไรจะเกิดก็ช่างแม่มแต่เอาจริงๆในหัวสมองไม่ได้ทำงานควบคู่กับหัวใจเป็นช่วงที่นอนไม่ได้และไร้สันติสุขเอามากๆแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ยังสามารถลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ควรทำในแต่ละวันซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเครียดจากอดีตอาจซ้อนทับกับปัจจุบันจนก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตและสมองที่รุนแรงขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่คุ้นเคยผมอยากบอก กว่าเรื่องนี้อาจคล้ายกับภาวะเครียดหลังเหตุการณ์กระทบกระเทือน หรือ พี ที เอส ดี ที่เกิดจากเรื่องร้ายๆในอดีตและมันส่งผลให้สมองทำงานผิดปกติได้ง่ายๆอย่างเช่นคนที่เคยผ่านอุบัติเหตุใหญ่แล้วหลังจากนั้นก็ลืมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆแล้วนี่คือจุดที่อาการเริ่มชัดเจนมากขึ้นครับ ในเดือนที่ผ่านมาได้สังเกตว่าตัวเองพูดคำผิดๆพูดไม่ค่อยถูกคิดชื่อได้ช้าและทุกอย่างดูเหมือน slow motion จากที่เคยเป็นคนฉลาดเฉลียวโดยเฉพาะในเรื่องหนังเขาบอกว่าเคยจำชื่อนักแสดงและชีวประวัติได้เกือบหมดแต่ตอนนี้กลับนึกไม่ออกเลยจุดที่ทำให้ตัดสินใจหาหมอคือตอนที่จำหน้าช่างที่มาทำบ้านไม่ได้แม้ว่าจะนัดกันไว้หลายครั้งและยิ่งเมื่อช่างมายืนหน้าบ้านเพื่อทำแอร์แต่เต๊ะกลับถามว่าใครเพราะจำหน้าไม่ได้เลยเขาบอกว่าชี้หายแล้วคือรู้ว่านัดช่างแต่จำหน้าไม่ได้เอง คาใจว่าเขาส่งคนอื่นมาทำแทน ซึ่งอาจฟังดูตลกแต่จริงๆแล้ว มันคือสัญญาณของโรคที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำ เช่นอัลไซเมอร์ หรือภาวะสมองเสื่อมสำหรับคนใหม่ ที่กำลังเรียนรู้ผมอยากอธิบายเพิ่มว่าโรคเหล่านี้มักเริ่มจากอาการเล็กๆ อย่างลืม ชื่อคนสนิท หรือวันที่สำคัญแล้ว ค่อยๆ รุนแรงขึ้นตัวอย่างเช่น คุณยายในครอบครัวบางคนอาจเริ่มลืมสูตรอาหารที่เคยทำได้คล่องแล้ว ต่อมาลืมหน้าลูกหลานเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องปกติของอายุเท่านั้น แต่ยังอาจมาจากการขาดสารอาหารในสมอง หรือการใช้สมองน้อยเกินไปด้วย หลังจากปรึกษากับภรรยาแล้วรู้ว่าอาการนี้มีมาสักพักแล้ว รวมถึงการเว่อเวองงๆแม้แต่ตอนเดินขึ้นธรรมาสน์โดยไม่ถึงคิวเต๊ะจึงตัดสินใจไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และทำการทดสอบต่างๆ เช่นบวกเลขลบเลขผิดจำชุดข้อความได้ไม่ดีและจำจำนวนตัวเลขบนนาฬิกาไม่ได้เขาบอกว่า อันนี้คือแบบน้ำตาไหลเลยนึกไม่ออกว่า ต้องมีเลข สิบสอง ด้วยแถมยังนึกวันที่ไม่ออกอีก ซึ่งแสดงถึงความยากลำบากในการจัดการชีวิตประจำวันแม้จะเป็นคนที่เคยมั่นใจแต่เพียงใดก็ตามคะแนนออกมาถือว่าไม่แย่คุณหมอจึงสั่งให้ทำอะไรเพื่อตรวจะสอบการทำงานของสมองและผลปรากฏว่า ยังไม่มีสมองตาย ไม่มีเลือดออกและไม่มีเนื้ออกทำให้โล่งใจขึ้นมาหน่อย แต่ยังเหลือการตรวจ sleep test และเจาะน้ำไขสันหลังอีก แต่ที่นี่แหละคือส่วนที่นักอ่านหลายคนอาจเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ เพราะเต้บอกว่า เอาจริงๆมันก็ดีนะที่ลืมลืมอะไรอะไรมีหลายเรื่องที่โคตรจะเสียใจแต่ขอว่าไม่ว่าจะลืมอะไรขอไม่ลืมพระเจ้าลืมภรรยาและยาดาที่เรารักที่สุดก็พอ ซึ่งอาจฟังดูเป็นมุมมองเชิงบวก แต่จริงๆแล้วมันอาจก่อให้เกิดข้อถกเถียง เพราะหลายคนอาจโต้แย้งว่าการลืมความทรงจำดีๆก็เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เช่นกันหรือแม้แต่บางคนคิดว่าอาการเหล่านี้อาจเป็นผลจากการไม่ดูแลสุขภาพจิตมานานอย่างเช่น การทำงานหนัก โดยไม่หยุดพัก ซึ่งส่งผลให้สมองเหนื่อยล้า หาสำหรับมือใหม่ ผมอยากเสริมว่าการรักษาด้วยการพักผ่อน หรือออกกำลังกายอาจช่วยป้องกันได้แต่หากลืมไปแล้ว ก็อาจต้องพึ่งยาหรือการบำบัด ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว สำหรับช่วงนี้เต๊บอกว่าหากคุยกับใครแล้วเหมือนจำไม่ได้อย่าเพิ่งโกรธเพราะโกรธผมแล้วรุ่งเช้า ผมก็จำไม่ได้ว่ามีคนโกรธผมอยู่ดี และตารางงานยังคงทำตามปกติ เพราะอะไรที่เป็นแบบวันต่อวันไม่ค่อยมีปัญหาแต่หากถามว่าเมื่อวานเทศนาบทไหนอาจลืมแต่ยังอธิบายเนื้อหาได้หากบอกข้อหรือบทนั้น สุดท้ายเต๊อยากฝากข้อความว่า ความทรงจำของเรานั้นมีค่ามากมาย โดยเฉพาะความทรงจำดีๆที่เราควรมีให้ต่อกันและกันอย่าสร้างความทรงจำที่เลวร้ายต่อผู้คนต่อคนรอบตัวและแน่นอนต่อคนในครอบครัว และขอให้อธิษฐานเพื่อครอบครัวสามคน เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เชื่อว่าความรัก และพระเจ้าจะนำทางให้สำเร็จเขายังมีปลอที่ตลกตลกว่า ใครที่จะไปทำน้ำอรอย่าลืมทาโลชั่น ที่หน้าด้วยนะเพราะหากหน้าแห้งแล้วเกาไม่ได้โคตร จะน่ารำคาญเลยผมลืมทาเพราะรีบออกจากบ้านไป ลืมอีกและเห็นไหม คันยุบยิบยิบร้อยวันพันปีไม่ คันดันคันในอุโมงค์หูหุ หลายคนจึงเข้ามาส่งกำลังใจให้กับเต๊ะ ศตวรรษกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกันนะครับ เพราะการเปิดเผยสุขภาพส่วนตัวแบบนี้บางคนอาจคิดว่ามันเป็นการสร้างความตระหนักรู้ที่ดีต่อสังคม แต่บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการทำให้ครอบครัวดูอ่อนแอหรือแม้แต่ก่อให้เกิดคำถามว่าผู้คนในวงการบันเทิงควรแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวมากขนาดไหน และนี่คือส่วนที่นักอ่านหลายคนมองข้ามไป การเผยเรื่องสุขภาพอาจช่วยลดสติกมาของโรคเหล่านี้แต่ก็อาจดึงดูดความสงสารมากเกินไปซึ่งอาจไม่เป็นผลดีเสมอไปคุณคิดอย่างไรล่ะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการที่เซเลบริตี้เปิดเผยปัญหา หาสุขภาพเพื่อสร้างการสนทนา หรือคิดว่ามันควรเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านี้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ เพราะการพูดคุยเหล่านี้จะช่วยให้เราทุกคนเข้าใจเรื่องสุขภาพจิตและสมองมากขึ้นแน่นอน